สวัสดีครับ ผมนาย Sittikorn Chongchalermchai นะครับ จะมา present แก้ในเรื่องของการออกแบบอุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้สำหรับการฟื้นฟูและฝึกหัดผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาออกแบบและสร้างอุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้ โดยใช้เซ็นเซอร์วัดแรงในการควบคุมนะครับ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของอุปกรณ์เสริมสวมใส่ได้ที่สร้างมานะครับ แล้วก็เพื่อศึกษาและควบคุมหุ่นยนต์แบบสวมใส่ได้ โดยใช้อุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้ครับ ขอบเขตการศึกษาคือออกแบบและพัฒนาอุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้สำหรับต้นแขนและปลายแขนทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ ทดสอบการใช้งานอุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้กับผู้ใช้งานอย่างน้อย สิบ คนทั้งแบบ Passive และ Active นั่นเอง เรื่องการออกแบบนะครับ อันนี้มี Main Contribution ก็คือผลงานหลักที่ทำงานร่วมกับทางวัตถุประสงค์ โดยที่การออกแบบชิ้นงานนั้นคือได้แนวคิดในการควบคุมแขนกลแบบสวมใส่ได้ แล้วก็ทั้งออกแบบสร้างเสริมอุปกรณ์แขนกลนั่นเอง โดยการตอบจุดประสงค์ข้อแรกก็คือศึกษาและออกแบบสร้างอุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อทดสอบการใช้งานเบื้องต้น ก็จะทราบถึงประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ เพื่อจะแก้ไขเพื่อใช้กับผู้ทดสอบ ณ จุดนี้จะได้วัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือทดสอบประสิทธิภาพของแขนกลแบบสวมใส่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดได้ผลงานที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องมานั่งออกแบบและสร้างใหม่ ก็จะเป็นการทดลองใช้งานกับผู้ทดสอบเลย แล้วพอใช้งานกับผู้ทดสอบปุ๊บ เราจะทราบถึงความสามารถในการใช้งาน แล้วก็คุณค่าทางเฉพาะงานนั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ก็คือศึกษาและควบคุมหุ่นยนต์แบบสวมใส่ได้ โดยใช้อุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้นั่นเอง ผลงานหลักนะครับ ได้ที่อธิบายไปแล้วในคราวที่แล้วก็คือจะมีการออกแบบและสร้างอุปกรณ์ทั้งหมด สาม รอบ แล้วก็พอได้รอบที่สามปุ๊บ ผลการทดสอบสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ แล้วก็ไปสู่การทดลองจริง ภาพรวมของระบบซึ่งได้อธิบายไปตอนที่แล้ว โดยการที่ผู้ใช้งานนั้นส่งแรงผ่านอุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้ ซึ่งจะทำให้รับรู้ถึงขนาดและทิศทางของแรงที่ผู้ใช้งานส่งมา จากนั้นก็จะส่งค่าข้อมูลของเซ็นเซอร์เข้าไปในคอมพิวเตอร์หลัก และคอมพิวเตอร์หลักก็จะส่งข้อมูลมาเพื่อควบคุมแขนกลทำให้เกิดการเคลื่อนที่ต่อไป การออกแบบ แนวทางในการที่ใช้ในการออกแบบนะครับ ซึ่งแขนกลแบบสวมใส่ได้เนี่ย มีทั้งหมด สี่ degree of freedom เพราะนั้นเราต้องการรู้แรงทั้งหมด สี่ ทิศทางในการควบคุม โดยที่เราจะใช้แรง สอง ทิศทางในส่วนต้นแขน ควบคุมการหมุนในส่วนของหัวไหล่ ดูอย่างตัวอย่างลูกศรสีฟ้านะครับ ลูกศรสีฟ้าขยับ ขยับเข้ามาแล้วก็กางออก จะเป็นตัวควบคุมหัวไหล่จุดลูกศรการหมุนของสีฟ้าทำให้เกิดการหมุนรอบหัวไหล่ ลูกศรสีแดงในส่วนต้นแขน จะเป็นการควบคุมการหมุนของหัวไหล่ในส่วนที่เป็นการหมุนของสีแดงในการกางแขนออก แล้วก็ ส่วนลูกศรสีเขียว จะเป็นการหมุน ในส่วนของการบิดมุมหัวไหล่ ตรงลูกศรสีเขียว แล้วก็ ส่วนลูกศรสีเหลือง ก็จะเป็นการ กางและหุบของตัวข้อศอกนั่นเอง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแสดงจุดพิกัดต่างๆ ที่แขนกลแบบสวมใส่ได้นั้น รับรู้ โดยการที่ จุดส่วนของต้นแขนนะครับ จะมี แกน I และแกน K เป็นตัวรับรู้แรงนะครับ ส่วนแกน J เราจะไม่สนใจเนื่องจากว่าคนเราไม่สามารถที่จะมีแรงในการยืดแขนออกจากหัวไหล่ได้ รวมถึงจุดของส่วนของปลายแขนด้วย ไม่สามารถที่จะออกแรงยืดส่วนของข้อศอกออกไปได้ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องรับรู้แรงในส่วนนี้ แล้วก็การออกแบบในจุดของชดเชยแรงโน้มถ่วงนะครับ ผมจะมีจุดอ้างอิงหนึ่งจุด ซึ่งเป็นจุดของแกน Z ก็คือแกนสีฟ้า แล้วพอ เวลาที่ผมทำการชดเชยแรงโน้มถ่วง ผมก็จะมีแรงที่เกิดจากสองแกนก็คือแรงสีแดงกับแรงสีฟ้านั่นเอง ในของมุมต้นแขนและมุมปลายแขน ซึ่งจะเอามาแตกแรงเข้ากับแกนสีฟ้าเพื่อเอามาหักล้างนะครับ ที่เป็นจุดอ้างอิงนั่นเองคือแกน Z ต่อมาส่วนของอัลกอริทึมนะครับ แผนภาพอัลกอริทึมที่ผมได้ทำมาก็คือเมื่อเริ่มต้นการทำงาน เราก็จะเก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์วัดแรงนะครับ ไปคำนวณว่ามีขนาดและทิศทางเท่าไหร่ จากนั้นส่งไปในส่วนของตัวชดเชยแรงโน้มถ่วง เมื่อเข้ามาในส่วนของการชดเชยแรงโน้มถ่วง ก็จะเช็คดูว่าเราเปิดหรือเปล่า ถ้าเราไม่เปิด เราก็จะส่งข้อมูลไปที่ตัวของ kinematic เลย ก็คือใช้แรงนั้นอะไปควบคุมแขนกลเลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณในส่วนของน้ำหนัก แต่ถ้าเราเปิดระบบชดเชยแรงโน้มถ่วงปุ๊บ มันก็จะรับค่าข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักของแขนผู้ใช้งาน แล้วก็ส่งข้อมูลน้ำหนักนั้นอะมาคูณกับจลศาสตร์ ไปข้างหน้าของแขนกลเพื่อจะได้น้ำหนักในระบบของจลศาสตร์นั้น แล้วเสร็จปุ๊บเราก็นำขนาดและทิศทางที่เคลื่อนที่เนี่ยมาลบกับน้ำหนักของจลศาสตร์ออกไป ก็จะได้น้ำหนักก็จะได้ทิศทางการเคลื่อนที่จริง ๆ ออกมา แล้วก็เอาทิศทางการเคลื่อนที่จริงๆอันนั้นน่ะที่หักล้างน้ำหนักแล้วอะ ส่งไปในส่วนของ kinematic ต่อไปคือจุดที่จะต้องเคลื่อนที่ หลังจากที่ได้ทิศทางเคลื่อนที่ที่จะไปข้างหน้าแล้วนะครับ เราก็จะส่งข้อมูลมาที่ เราก็จะนำจลศาสตร์ไปข้างหน้าไปคูณกับมุมหมุนของแมทริกซ์นะครับ เมื่อนำมุมที่จะหมุนต่อไปเนี่ยมาคูณกับจลศาสตร์ไปข้างหน้าแล้ว ผลที่เกิดก็คือ จะเกิดมุมในอนาคตที่แขนกลจะต้องเคลื่อนที่ต่อ แล้วก็ได้มุมที่แขนกลจะต้องเคลื่อนที่ปุ๊บเราก็จะส่งเป็น invert kinematic invert ผกผันกลับเข้าไปหาตัวของ ระบบการเคลื่อนที่ว่ามันควรจะต้องหมุนไปในมุมไหน พอเราอ่านมุมผกผันออกมาได้ปั๊บเราก็จะมีมุมที่เกิดจาก จลศาสตร์ผกผันกับมุมของปัจจุบัน เมื่อเอามาหักลบกันก็จะได้มุมที่เคลื่อนที่ต่อไป ส่งมุมที่ต้องเคลื่อนที่เนี่ยเข้าตัวควบคุม พี ไอ ดี เพื่อให้มันรันไปข้างหน้านั่นเอง แล้วก็ส่งค่าจากตัวควบคุม พี ไอ ดี ไปสู่มอเตอร์ ต่อมานะครับ พอเมื่อเราเข้าใจระบบการทำงานของตัวแขนกลแบบสวมใส่ด้ายแล้วก็จะมาดู การออกแบบอุปกรณ์และสร้างแบบที่สาม เนื่องจากแบบที่หนึ่งแบบที่สองได้อธิบายไปข้างต้นแล้ว แบบที่สามที่ทำออกมานั้น สามารถที่จะรับรู้แรงขึ้นและลงได้อย่างเท่าเทียมโดยการที่มีตัวสายรัดแขนเนี่ยอยู่ระหว่างเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวทั้งซ้ายและขวา เพื่อทำให้แขนกลแบบสวมใส่ได้ สามารถที่จะรับรู้ได้รอบทิศทางไม่เหมือนกับตัวเก่าๆที่แรงในการดึงขึ้นจะเข้าไปสู่ในตัวของโครงสร้างของตัวเสริมแขนกลนั่นเอง นี่คือรูปภาพจริงที่ได้ทำออกมา ของชิ้นงาน ต่อมาจะเป็นเรื่องของการทดสอบใช้งานอุปกรณ์แขนกลที่สามนะครับ การปรับค่าเซ็นเซอร์ ต้องปรับค่าเซ็นเซอร์ก่อนถึงจะทดสอบใช้งานได้ โดยการที่ ทำระบบให้เป็น linear มีขนาดเท่ากันในหน่วยของนิวตันนั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของการทดลองประสิทธิภาพทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในการทดลองประสิทธิภาพทางอิเล็กทรอนิกส์นั้น ได้ต่อเนื่องมาจากการที่เราใช้ การวัด force sensor และปรับค่าให้เป็นมาตรฐานหน่วยของนิวตัน หลังจากการทดสอบก็คือเราอะได้ทดสอบกับ ตัว ลูกตุ้มน้ำหนัก แล้วผลที่ได้ก็มีประสิทธิภาพตามนี้นะครับ โดยความเป็นเชิงเส้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งถือว่าตรงมาก ความเอนเอนของ เซนเซอร์อยู่ที่ หกจุดห้า แล้วก็ความเอนเอนรอบที่สอง อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ สองรอบ ทำให้มีค่าความมีเสถียรภาพอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในมาตรฐานของการวัดนั้นค่าความเอนเอน อยู่ในช่วงที่น้อยกว่า สิบ สามารถที่จะพอยอมรับได้นะครับ แล้วก็ความมีเสถียรภาพ น้อยกว่า ห้า อยู่ในช่วงที่ยอมรับได้เหมือนกัน ความเป็นเชิงเส้นตรงก็ใช้มาตรฐานเดียวกันนี้เหมือนกัน ต่อมาการทดลองประสิทธิภาพทางกลของอุปกรณ์นะครับ ได้ทดลองโดยใช้ เครื่องมือในลักษณะนี้ซึ่งได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้คือทดสอบความเป็นเชิงเส้น ผมได้จับคู่มุมต่างๆ เพื่อให้มีเชิงเส้นที่ยาวขึ้น เมื่อเทียบกับลูกตุ้มน้ำหนักทีละ ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับ ก็ผลออกมาก็คือความเป็นเชิงเส้นของแรงและมุมค่อนข้างความเป็นเชิงเส้นสูงมาก โดยใช้มาตรฐาน การวัดเครื่องมือวัดนะครับ แต่ว่าความมีเสถียรภาพกับความเอียงเองนั้น มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยอมรับไม่ได้ในในเรื่องของเครื่องมือวัด แต่เรามาลองดูค่าเฉลี่ยจริงๆกับการวัด แล้วก็ ค่าที่ผิดพลาดมากที่สุด เรื่องขององศานั้นผิดพลาดมากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า องศา แล้วก็โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ซึ่งถือว่าน้อยมากในการเคลื่อนที่ ถ้าเกิดเราจะใช้ในการกายภาพบำบัด แล้วก็แรงที่ผิดพลาดมากที่สุดคือ หนึ่ง นิวตัน แต่เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นิวตันนั่นเอง ซึ่งถือว่า มีค่า น้อยเหมือนกัน โดยที่ ผมได้ลองเอา ค่าผิดพลาดของแรง และมุมที่มากที่สุดมาพลอตลงไปในกราฟที่เป็นขนาดและทิศทางนะครับ จากตรงจุดที่ผมวงไว้จะเป็นสีแดงๆที่อยู่ด้านล่างของตำแหน่งสีเหลือง จะเป็นตำแหน่งที่ผิดพลาดที่มีโอกาสมากที่สุดที่ผิดพลาดได้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เล็กมากๆใน Workspace ของแรงที่สามารถที่จะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำงานในด้านการกายภาพบำบัดได้นั่นเองครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมแขนกลอบสวมใส่ได้นั้น จะมีการทดลองประสิทธิภาพในเรื่องของความสามารถในการวัดซ้ำ และก็การให้ผลซ้ำ ซึ่ง เปอร์เซ็นต์ของ การวัดซ้ำและการให้ผลซ้ำนั้น ในส่วนของต้นแขนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า เจ็ด แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของตัวปลายแขนอยู่ที่ สอง ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งของทั้งสองตัวนี้ส่งผลว่ามีขนาดน้อยกว่า สามสิบ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ พอยอมรับได้ขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆนั่นเอง ซึ่งอันนี้อยู่ในการกายภาพบำบัด ไม่ต้องการความแม่นยำมากมายถึงขนาดเป็นเครื่องมือวัดนะครับ แล้วก็ ทดลองประสิทธิภาพทางโปรแกรม โปรแกรมนี้ได้ทำการทดสอบการคล้อยตามที่เกิดขึ้น ผลคือเมื่อเราใส่แรงเข้าไประบบก็จะมีการตอบสนองตามแรงที่ใส่ โดยที่มุมองศา เป็นเส้นสีแดงก็จะขึ้นตามแรงที่เป็นเส้นสีแดง แล้วเมื่อเราออกแรงลดลดมากกว่าศูนย์ มุมองศาก็จะค่อยๆลดตามลงมา แล้วเมื่อเราออกแรงกลับขึ้นไปมากกว่าศูนย์มุมองศาก็จะคอยตามขึ้นไป ซึ่งถือว่าการคอยตามแรงที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดการคอยตามแรง ทั้งมุม x มุม y ก็เป็นในลักษณะเดียวกัน มุม z ก็เป็นในลักษณะเดียวกัน รวมถึงมุมข้อศอกด้วย ทำให้สรุปได้ว่า แขนกลตัวนี้ สามารถที่จะคล้อยตามแรงของผู้ใช้งานได้จริง ต่อมาเรื่องการชดเชยแรงโน้มถ่วง ผมได้เอามวลไปติดเอาไว้ณ จุดต่างๆ ก็คือติดไว้ณต้นแขนและปลายแขนและให้มันเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งต่างๆ ทั้งหมด สิบ ตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็นำดูว่าข้อมูลที่ได้มาเกิดการผิดพลาดเท่าไหร่ โดยการทำ root mean square error ของ ตำแหน่งการวัดทั้งหมด ซึ่งแกน x แกน y แกน z และแกนข้อศอกเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามห้า ต่างๆ พวกนี้ซึ่งมีค่าที่ ค่อนข้าง น้อยอยู่เหมือนกัน ทำให้สามารถที่จะนำ ไปทดลองใช้งานได้นะครับ ต่อมาความสามารถในการเล่นซ้ำ ซึ่งความสามารถในการเล่นซ้ำนี้ เราจะมีการทดสอบท่าทั้งหมด สาม ท่า และให้หุ่นยนต์รันไปทั้ง สาม ท่า อย่างมุมบนขวาจะเป็นท่าที่หนึ่งก็คือการยกแขนขึ้นตรงๆ แล้วยกแขนลง ท่าที่สองคือการกวาดแขนไปซ้ายและไปขวา ท่าที่สามก็คือเป็นการเอาแขนที่อยู่ทางด้านล่างขยับไปทางอีกด้านหนึ่งของแขนนั้น โดยการที่มีผลการทดลองทั้งสามท่านั้นเปรียบเทียบในเรื่องของ เวลาตำแหน่งที่เคลื่อนที่แล้วก็ความเร็ว ซึ่งเวลาในแต่ละ step ที่หุ่นยนต์แสดงผลออกมานั้นมีค่า error เป็นศูนย์ แต่ ในด้านของ root mean square นั้น ในเรื่องของความเร็วและ ตำแหน่ง มีค่าที่ใกล้เคียงกันระดับหนึ่ง แต่พอมาเป็นเรื่องของ normal root mean square ปุ๊บ เขาจะเอาในเรื่องของ range ความกว้างของข้อมูลเนี่ยมาเทียบกับ error ที่เกิดขึ้น ส่งผลทำให้ความเร็วอ่ะมีการเคลื่อนที่ที่ผิดพลาดมากกว่าตำแหน่ง และข้อมูลที่ได้มานี้ทำให้รู้ว่า ความเร็วที่ผิดพลาด สูงกว่านั่นเอง แต่ในเนื่องจากการทดลองเนี่ยค่ามันมีค่าที่ น้อยมากๆ ซึ่ง แทบไม่มีผลกับการทดลองครับ ทดสอบการใช้งานกับผู้ทดสอบ ในการทดลองกับคนจะมีอยู่สามเงื่อนไข โดยเงื่อนไขนี้จะทำทั้งหมดสามท่า ในเงื่อนไขแรก ให้ผู้ใช้งานนั้นปล่อยน้ำหนักของแขนไปโดยปกติ ให้ แขนกลรับรู้น้ำหนักที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คือน้ำหนักของแขนของผู้ใช้งานนั่นเองว่ามีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่ หลังจากนั้นจะมาทำเงื่อนไขที่สอง ก็คือให้ผู้ใช้งานเนี่ยออกแรงขยับตามแขนกลที่เคลื่อนที่ โดยถ้าเกิดผู้ใช้งาน ออกแรงได้ถูกตำแหน่ง มันจะไม่เกิด force หรือจะเกิด force ที่น้อยลงกว่าปกติ แล้วก็พอมาเป็นเงื่อนไขที่สาม จะเปิดระบบ Compliance Control ก็คือจะมีการคอยตามแรงไปด้วย ทำให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถรับรู้ถึงตำแหน่งที่เคลื่อนที่ไปได้ ทั้งสามระบบนี้จะทำการวัดว่า ระบบไหนที่จะสามารถที่จะให้ผู้ใช้งานมีส่วนร่วมในการกายภาพบำบัดได้มากที่สุด นี่คือการทดลองท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่ายกแขนขึ้นตรงๆ การทดลองท่าที่สองคือการกวาดแขนจากทางซ้ายไปขวา การทดลองท่าที่สามก็คือการยกจากแขนข้างหนึ่งไปสู่แขนไปสู่ด้านอีกด้านหนึ่งของแขน โดยการทดลองในท่าที่หนึ่งนั้น ท่าที่หนึ่งมีการทดลองที่หนึ่งเป็นเส้นสีแดง ซึ่งทิ้งแขนเอาไว้เลยให้น้ำหนักถ่วงมากที่สุด ผลที่เกิดก็คือมี force ที่มากที่สุดเกิดขึ้น แต่ว่าพอมาเป็นตำแหน่งที่สองก็คือให้ผู้ใช้งานขยับตามแขนกลโดยที่ไม่มี feedback ผลคือตอนยกขึ้นผู้ใช้งานสามารถทำได้ดี แต่ตอนยกลงปุ๊บ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้ใช้งานจะต้องออกแรงเพื่อกด กดแขนลงไปทำให้เขามี force ที่เกิดขึ้นมากกว่าการปล่อยแขนธรรมดา เนื่องจากว่าผู้ใช้งานไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองอ่ะออกแรงไปอ่ะมันสอดคล้องกับแขนกลแค่ไหนเพราะแขนกลไม่มี feedback กลับมาให้ แต่พอเป็นระบบ Compliance Control เขาจะสามารถที่จะควบคุมความเร็วได้ ควบคุมตำแหน่งได้ ทำให้เขาสามารถที่จะ control แรงได้ค่อนข้างเสถียรกว่านั่นเอง ในรูปแบบที่สาม ต่อมาในการทดลองท่าที่สอง ท่าที่สองนั้นจะเป็นท่าที่ยกแขนจากซ้ายไปขวา ซึ่งผู้ใช้งานนั้นได้ทิ้งน้ำหนักไปเลย ผลที่เกิดก็คือว่าการทิ้งน้ำหนักไปเลยมีค่าที่สูงที่สุด การที่ให้เขา follow ตามโดยที่ไม่มีการ compliance เลย ผลที่เกิดก็คือได้ค่าที่ค่อนข้างมีความเสถียรเกิดขึ้นค่าหนึ่ง แล้วก็ในการทดลองที่สาม การเปิด compliance control ผลก็คือในช่วงแรกมีค่าที่ใกล้เคียงกัน แต่พอมาในช่วงหลังปุ๊บ ใช้แรงน้อยกว่า มี force น้อยกว่าเข้าไปสู่แขนกล แสดงว่าเขาสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็ทำให้มี force รบกวนน้อยลงได้ในตอนท้าย ต่อมาเป็นการทดลองที่สาม ก็คือมีท่าที่ขยับไปสู่แขนอีกด้านหนึ่ง การที่ผู้ใช้งานทิ้งน้ำหนักแขนเอาไว้ทำให้เกิดผลแรงที่มากมากดังการทดลองที่หนึ่งเส้นสีแดง ต่อมาเป็นการทดลองที่สองเส้นสีเขียว ผู้ใช้งานก็ได้ขยับแรงไปอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งต่ำกว่าการทิ้งน้ำหนักไป และทีนี้พอมาเป็นการทดลองแบบมี Command Control ซึ่งสังเกตได้ชัดว่ามีแรงที่ต่ำกว่าจุดสีเขียว เกือบจะทั้งหมด ทำให้บ่งบอกได้ว่าการทดลองทั้งสามแบบนี้ การที่ให้ผู้ใช้งานเปิดระบบ Compliance Control แล้วก็มี feedback กลับมาที่แขนของผู้ใช้งานเนี่ยทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะใช้งานได้ดีกว่า การทดลองรูปแบบที่สองนะครับ มีอยู่สองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือคือการเคลื่อนที่อิสระ โดยให้ผู้ใช้งานเคลื่อนที่ไปตามลูกบอลเป้าหมาย ลูกบอลเคลื่อนที่ไปทางไหนผู้ใช้งานก็ต้องขยับตามไป เพื่อที่จะรับรู้ถึงการเคลื่อนที่ของแขนกลว่ามีการเคลื่อนที่ได้ตามที่ต้องการของผู้ใช้งานหรือเปล่า แล้วก็เงื่อนไขที่สอง เป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะที่มีการชดเชยแรงโน้มถ่วง จะเป็นการขยับทิศทางขึ้นและลงเพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับรู้ว่าแขนกลเนี่ยมีการช่วยเสริมแรงในการยกขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือรูปการทำงานนะครับ รูปซ้ายมือเป็นรูปที่เคลื่อนที่ตามลูกบอล รูปขวามือคือคือรูปทดสอบการเคลื่อนที่แบบชดเชยแรงโน้มถ่วงนั่นเอง โดยเมื่อทดลองทั้งหมดแล้วก็จะเก็บผลแบบสอบถาม แบบสอบถามตัวแรกก็คือบ่งบอกความรู้สึกของผู้ใช้งานนั้นกับแขนกล ก็คือเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมีความสะดวกสบายไหม นุ่มนวลไหม เจ็บไหม ฝืนไหม ซึ่งอยู่ในระดับที่มาก ต่อมาความสบายในการสวมใส่ก็คือใส่งานใส่ง่ายไหม สะดวกไหม ก็อยู่ในระดับที่มากเหมือนกัน ความปลอดภัยในการใช้งาน ก็คือการใช้งานเนี่ยมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ผู้ใช้งานได้บ่งบอกว่า มากที่สุดนั่นเอง คือคะแนนสูง เนื่องจากว่ามีระบบ safety ที่ค่อนข้าง สูงมากในตัวแขนกลตัวนี้ แต่ว่าความสวยงามของอุปกรณ์แล้วจากความรู้สึกของผู้ใช้งานนั้น มีค่าปานกลาง เนื่องจากว่า มันไม่มีการไม่มี cover ไม่มีการตกแต่งที่สวยงาม แล้วก็ยังมีสายไฟที่ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง ต่อมาความรู้สึกระหว่างทำการทดลองนะครับ ความเร็วในการตอบสนอง ก็คือการใช้งานเคลื่อนที่อิสระเนี่ย มันจะมีความเร็วที่เกิดขึ้น เขารู้สึกว่ามันตอบสนองเร็ว หรือว่าช้าหรือปานกลาง ผลก็คือมันมีการตอบสนองที่ โอเคในระดับที่มากนะครับ ก็คือไม่ถึงขั้นถูกใจมากที่สุด แล้วก็ความถูกต้องในการเคลื่อนที่ตามบอลนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์มาก เท่ากับแขนกลสามารถที่จะขยับได้ถูกต้องตามตำแหน่งที่ผู้ใช้งานต้องการ การช่วยในการผ่อนแรงนะครับ ในเรื่องของระบบแรงโน้มถ่วง ผลที่เกิดก็คือมากที่สุด เนื่องจากว่าผู้ใช้งานนั้นได้รับรู้ว่าแขนกลเนี่ยช่วยในการยกแขนของเขานั่นเอง แล้วก็ การช่วยให้เกิดการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องในการทดลองท่าต่างๆ ซึ่งได้ทดลองไป ก็อยู่ในเกณฑ์ที่มาก เพราะว่าหุ่นยนต์จะมีการไกด์ให้มีการ Compliance Control นะครับ ใช้ฟอนต์ในการควบคุมช่วยเลี้ยงให้ผู้ใช้งานนั้นขยับไปในท่าที่ถูกต้องได้ แล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของคุณค่าทางเฉพาะทางก็จะตรงบอกว่า แขนกลตัวเนี้ยต้องการที่จะรับรู้ว่า กล้ามเนื้อถูกใช้งานไหมเพราะต้องการที่จะกายภาพบำบัด เพราะนั้นก็จะสอบถามถึงเรื่องความล้าของกล้ามเนื้อหลังการใช้งานนั่นเอง การออกกำลังของกล้ามเนื้อนั้น ผู้ใช้งานบอกว่า อยู่ในระดับที่มาก ก็คือมีการใช้งานของกล้ามเนื้อ ก็เลยถามต่อไปว่าแขนกลตัวเนี้ย ได้บริหารในส่วนไหนตามความรู้สึกเมื่อยล้า เนื่องจากว่าแขนกลตัวนี้เป็นแขนกลที่บริหารในส่วนของหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อในส่วนของต้นแขน แล้วก็ผลที่ได้ก็คือ ในส่วนของต้นแขนเนี่ย มีคะแนนอยู่ที่ สิบแปด คะแนน ซึ่งอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบ ซึ่งแสดงว่ามีผลกระทบถึง แล้วก็หัวไหล่มีคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบสอง คะแนน หรืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แสดงว่ามีผลกระทบถึงแน่นอน บ่งบอกได้ว่าสามารถ การกายภาพบำบัดตัวนี้สามารถที่จะบ่งบอกถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนว่ากายภาพได้อย่างถูกต้องถูกตำแหน่งนั่นเองครับ สรุปแขนกลแบบสวมใส่ได้ สามารถควบคุมได้โดยใช้อุปกรณ์เสริมแขนกลแบบสวมใส่ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์แบบที่ดีที่สุดก็คือแบบที่สาม เนื่องจากว่าสามารถรับรู้ แรงและทิศทางได้เป็นเชิงเส้นนะครับ ในทุกทิศทุกทางนั่นเอง ประสิทธิภาพ การอ่าน แรงและมุมของอุปกรณ์จะต่ำกว่ามาตรฐานเครื่องมือวัด แต่ว่าสามารถที่จะใช้ ควบคุมได้เนื่องจากค่าผิดพลาดที่มากที่สุดนั้นอยู่ในช่วงที่ใช้ควบคุมแขนกลได้นั่นเอง แล้วก็ด้านการใช้งานกับผู้ใช้งานมีผลการทดสอบ จากแบบสอบถาม บ่งบอกว่าอยู่ในระดับที่ดี และยังสามารถใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้องตามที่ตั้งใจไว้ครับ จบการรายงานครับผม